Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีตุลสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน วันนี้จะกลับมานะคะ ชมสถานการณ์เรื่องราวความรัก ระหว่างความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกๆท่านประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็รับชมรับฟังได้นะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกๆท่านประจำเดือนสิงหาคมนี้ ให้ต้องบอกก่อนเลยว่า ใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่คุณเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรักมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่หลังจากนี้ไปนะคะ สิงหาคมนี้เนี่ย เรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ ความยุติธรรมเกี่ยวกับความรักนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาใครที่มองเราผิดนะ หรือว่าทะเลาะกับเรื่องราวของความรักประเด็นเดิมๆประเด็นซ้ำๆ อาจจะทำให้คนรักของคุณเนี่ยมองคุณในมุมผิดๆ มองคุณในมุมลบๆ หลังจากนี้ไปนะคะ สิงหาคมนี้เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างมันจะอยู่ในจุดที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับโชคชะตาฟ้าแล้วก็ทุกๆอย่างมันเข้าข้างนะคะ ใครที่กำลังรอคอยความจริงอะไรอยู่อาจจะได้พบกับความจริงในช่วงสิงหาคมนี้ ใครกำลังรอคอยความชัดเจนอยู่กับความสัมพันธ์ที่วุ่นวายนะคะมาโดยตลอดแล้วก็อดทนมาเมื่อก่อนนี้นะคะให้เอ่อ The Hangman แบบบอกว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์บังคับ สถานการณ์ที่มันจะต้องยอมทนอยู่กับความสัมพันธ์นะคะหรือว่ารับมือกับความสัมพันธ์จนบางทีเนี่ยเราเองก็เหมือนกับผจญพาผจญภัยกับความเหนื่อยอยู่เพียงลำพัง หลังจากนี้ไปนะคะ The Sun มันอยู่ที่ตำแหน่งตัวตนของคุณต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากนี้ไปทุกสิ่งอย่างจะอยู่ในจุดที่เราเนี่ยสามารถที่จะร้องขอความยุติธรรมนะคะ ร้องขอความเห็นอกเห็นใจหรือสามารถมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดได้แล้วว่าเราต้องการอะไร ที่ผ่านมาอาจจะโดนคนรักนะ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ครอบครัวคนรักควบคุมมาโดยตลอดนะคะ Strength เนาะ โดนแฟนควบคุม โดนแฟนควบคุม โดนสถานการณ์คนรักควบคุมครอบครัวต่างๆ ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังในตัวคุณ จนบางทีเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆนะ รู้สึกบางทีเหมือนกับเรากำลังต่อสู้อยู่คนเดียว เหมือนทุกๆอย่างมันเป็นการที่ตัวคุณเนี่ยแหละต้องจัดการกับหลายๆปัญหา ทุกๆปัญหานี่ก็เปลี่ยนปัญหาไปไม่ซ้ำกันแต่ละวัน แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ สองไม้เท้าสามเหรียญ คนรอบข้างจะเข้าใจในสิ่งที่คุณคิดมากขึ้น ความยุติธรรมเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับความเข้าอกเข้าใจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุลอีกครั้งหนึ่ง ความสบายใจกำลังจะกลับมาแล้วนะคะ คนรอบข้างจะเห็นอกเห็นใจกับสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น สิ่งใดที่คุณร้องขอหรือว่าสิ่งใดที่คุณพยายามจะสื่อเนี่ย ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เรียกได้ว่าช่วงสิงหาคมนี้ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นขาขึ้นของชีวิตแล้วนะคะ จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ใครที่อยู่กับสถานการณ์ยอมทนกับความรักมานาน มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณรู้สึกว่าคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์แล้วไปเริ่มต้นใหม่พอเราตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ปุ๊บ ก็จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตคุณยังมีอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการจัดการสถานการณ์ หรือว่าพยายามรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อยู่เพียงฝ่ายเดียวอยู่แล้ว หลังจากนี้ไปนะ ชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุล ชีวิตคุณเนี่ยจะมีความราบรื่นแล้วนะคะ มาดูความรักแบบเจาะๆคนโสดกันบ้างได้ไหมเอ่ยว่า คนโสดนะ ราศีตุล ลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ดูหน่อยนะคะว่าคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย คนโสด คิงดาบมาเลย Strength นะ The Devil นะคะ บ่งบอกว่าช่วงนี้คนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตานะ เออ จะมีคนเข้ามาพัวพันในชีวิตคุณนะคะ มีคนหลากหลายรูปแบบเข้ามาในชีวิต หรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้พูดพูดคุยกับคนทางไกลนะคะ หรือว่าพูดคุยกับใครบางคนที่มันยังไม่ได้มีความชัดเจนเนาะ ก็จะมีผู้คนมากหน้าหลายตา ผู้คนหลากหลายเข้ามาในชีวิต ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้ศึกษานะคะ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ตัวชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุล ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณยังโฟกัสเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องราวของชีวิตอยู่ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราเองยังไม่ได้อยากที่จะพัวพันหรือว่าผูกมัดกับใคร ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรัก ยังมีความจิตตกอยู่นะคะ หลายๆคนก็กลัว กลัวว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะต้องมาเป็นความสัมพันธ์หลบๆซ่อนๆ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกลัวว่าคน คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คนที่เข้ามา แค่ต้องการหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ไม่ได้คิดที่จะจริงใจกับคุณ หรือว่าเขาไม่สามารถรับได้ในสิ่งที่คุณเป็น หลายๆท่านอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่คุณมีหลายอย่างให้ต้องรับผิดชอบ ครอบครัวนะคะ หนี้สินภาระต่างๆ คุณยังมีความเกรงอยู่ว่า เออ ถ้าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ ไม่ได้จริงจังกับคุณเนี่ยมันอาจจะนำพาปัญหาหรือว่าภาระอะไรให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือเปล่า The Devil ยังบ่งบอกอีกนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์นะ คนใกล้ชิดนะคะ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่เรียนด้วยกันอะไรประมาณนี้ ที่เขารู้สึกกับเราเกินเลยกว่าคำว่าเพื่อน มันอาจจะทำให้มีผลกระทบเกี่ยวกับ เอ่อ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของการจัดการ ในเรื่องของการปกครองต่างๆ ใครที่อยู่ในระดับของเป็นหัวหน้างานอะไรอย่างนี้นะคะ มีการพัวพันใกล้ชิดกับคนในที่ทำงาน มันอาจจะทำให้คุณหนักอกหนักใจนิดนึง เพราะฉะนั้นคนโสด จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ อัศวินถ้วยจะมีคนเข้ามาจีบนะ จะได้เริ่มต้นนะคะ แต่ว่าอาจจะยังเป็นเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาเนี่ย คนที่แอบชอบแอบรู้สึกดี มันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด คนที่เข้ามาก็เป็นคนที่ไม่ใช่นะคะ คนที่ใช่ก็ไม่มานะ ก็คนที่ไม่ตรงสเปค ไม่ตรงใจเข้ามาในชีวิต เข้ามาจีบนะคะ มาจากสายงานเดียวกันกับคุณนะคะ ถ้าใครต้องมีการเดินทางไปพูดคุย หรือไปเจรจาไปตกลงในแผนกอื่น ไปตกลงในสาขางานอื่น ลูกค้านะคะ เข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้ไปติดต่อเจรจาสื่อสารกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ จะได้เจอกันจากทางสายงานเนี่ยแหละ แต่แอบบอกเลยว่า น่าก็ เอ่อ แอบบอกเลยว่าน่าจะยังโสดอยู่นะคะ ตัวชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเนี่ยยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เก้าถ้วยมาเลยนะ สิบไม้เท้านะคะ ต่างคนน่าจะต่างทำงานเนาะ ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าคนรักก็ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราหวังนะคะ หลายอย่างไม่เป็นไปดั่งใจ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ หรือว่าเขาปฏิเสธความรู้สึกคุณก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณรู้สึกร้องขออะไรแบบนี้นะ เออ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยรับรู้ความจริงเนาะว่า อืม ที่ผ่านมาเนี่ยสรุปว่าที่เราพยายามจัดการ ที่เราพยายามควบคุมหรือว่า เรานึกว่าเขาจะรับได้ในสิ่งที่เราเป็น เราอาจจะได้รับรู้ความจริงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนรักของคุณนะคะ รู้สึกไม่ชอบกับสิ่งสิ่งนี้ หรือสถานการณ์อาจจะกลับกันก็เป็นไปได้ สิ่งที่คนรักพยายามควบคุมพยายามจัดการในตัวคุณนะคะ หรือว่ามีกรอบอะไรบางอย่างให้กับคุณ ในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอึดอัดใจมากแล้ว คุณจะถึงเวลาในการพูดในการบอกความรู้สึกในใจว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบเลย เราไม่ชอบการโดนควบคุมแบบนี้ เราไม่ชอบการเป็นแบบนี้ มันอาจจะมีโอกาสที่ทำให้คุณได้บอกความรู้สึกลึกๆในใจที่เป็นความจริงที่อัดอั้นตันใจมานานนะคะกับคนรักทำให้มันจะได้เหมือนกับความรู้สึกว่าเออปลดทุกข์นะคะออกจากหัวใจมันเหมือนปลดล็อกหัวใจนะ อัศวินไม้เท้านะคะก็ต่างคนต่างยัง ต่างคนต่างยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน้าที่การงานความมั่นคงนะคะช่วงนี้ก็ใครอยู่ไกลกันนะใครไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าอยู่ห่างกันก็จะเป็นนานๆจะเจอกันทีพอนัดนะคะจะมาเจอกันก็อาจจะไม่เป็นไปดั่งใจคิดไม่เป็นไปอย่างใจหวังเนาะหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันทำให้เราต้องยกเลิกนัดเราอุตส่าห์ลางานเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันน่าจะถึงเวลาที่คุณจะได้บอกคนรักแล้วแหละว่าเออถ้าจะมาก็รอให้คุณชัดเจนก่อนค่อยมาหานะคะเพราะว่าคุณเองก็อาจจะลางานมาบ่อยแล้วหรือว่าจัดการชีวิตจนรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยไหนจะเสียในเรื่องของรายได้นะคะโดนหักในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเบี้ยขยันต่างๆเนาะ แฮงแมนเสียสละมาเยอะแล้วอะ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะเจอกันกับเราก็ก็บอกมาตรงๆเราจะได้จัดสรรเวลาถูกนะคะเรารับได้ในสิ่งที่เขาเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้ก็จะนานๆเจอกันทีนิดนึงนะจะมีเหตุให้ได้ผิดนัดกันนะคะไม่ค่อยได้เจอกันหรือใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะต่างคนต่างอยู่นะคะทำงานคนละกะคนละช่วงเวลากันหรือว่าคนรักของคุณไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิดต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาที่มันหวือหวาเกี่ยวกับการดูแลเอาใจใส่กันและกันสักเท่าไหร่อาจจะต้องมีการแยกห้องนอนหรือว่ามีการกั้นบริเวณนะคะไม่ค่อยได้พูดคุยกันเนาะช่วงนี้ก็จะห่างๆกันนิดนึงนะคะสามไม้เท้ามีสถานการณ์ให้ได้ห่างกับคนรักนะ The World ต่างคนต่างอยู่นะคะช่วงนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ไปแบบเรื่อยๆเนาะความสัมพันธ์ก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังสานต่อไปได้นะคะแต่มันอาจจะไม่ได้มีความ โรแมนติกสักเท่าไหร่ไม่ได้มีการเอาอกเอาใจเราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันด้วยนะคะพอมันไม่ทะเลาะเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องให้ต้องง้อกันไม่ได้มีเรื่องให้ต้องตามตื้อกันก็จะกลายเป็นเหมือนกับมีช่องว่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่คนละมุมนะคะมีเรื่องอะไรก็ยังคุยกันได้อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะคะอยู่กับหลายๆอย่างต่างคนต่างชอบอะไรก็นะเออเป็นแบบนั้นไปก็ต้องเติมเต็มกันนิดนึงนะคะแอบมองว่า ความรักของคุณมันยังมั่นคงอยู่นะคะ ก็มีบ้างแหละเรื่องหงุดหงิดใจอาจจะเป็นการใช้จ่ายอะไรบางอย่างเนาะบางทีคนรักเนี่ยใช้เงินนะคะ ห้าถ้วยนะไปซื้อใช้จ่ายมีความรู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะเสียเงินเยอะขนาดนั้นนะคะจ่ายไม่คุ้มเสียเลยอาจจะมีหงุดหงิดใจกันบ้างในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าการใช้การจ่ายความคิดเห็นในเรื่องของการใช้จ่ายที่ไม่ตรงกันนะคะงอนกันบ้างเล็กน้อยแต่ถามว่าเราเนี่ย ก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงนะมาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลนะคะคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สี่ดาบมันมีความนิ่งๆนะมามาไปไปหายหายนะคะไม่ค่อยได้ คุยแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่ The Hangman The Hangman นี่บ่งบอกว่าเป็นการเหมือนกับยังมีความไม่ชัดเจนนะคะทางความรู้สึกอยู่เหมือนกับยังมีหลายเรื่องที่เราต้องปรับตัวที่เราต้องทดลองในการคุยกันมากกว่านี้แล้วก็ยังเป็นสถานการณ์หลายๆอย่างที่ยังไม่กล้าในการตัดสินใจที่จะชัดเจนนะคะช่วงนี้ก็ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะคะอาจจะมีเงียบๆหายๆไปบ้างนะ หกถ้วยและยิ่งใครที่กลับไปคุยกับคนรักเก่าเนี่ยก็ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะอืมนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนของคุณณตอนนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะความสัมพันธ์มันยังสามารถที่จะไปต่อได้แบบเรื่อยๆความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไม่ได้จบสิ้นนะคะยังไม่ได้ยุติการที่เรายังเป็นคนคุยกันหรือว่าดูดูใจกันแต่มันเหมือนกับตัวเขาเองก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะยังมีความไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่ เนาะมันเหมือนกับยังมีความกล้าๆกลัวๆยังไม่อยากชัดเจนอยากจะประคองความสัมพันธ์แบบนี้ไปก่อนยังมีปัญหากับการเริ่มต้นใหม่นะคะยังรู้สึกไม่สบายใจกับการที่จะถูกผูกมัดหรือว่ามีสถานะที่ชัดเจนแล้วเขาอาจจะยังรู้สึกว่าพอมันไม่ชัดเจนมันยังมีอิสระตัวเขาอาจจะยัง อยากทำตามใจตัวของเขาเองอยากมีเป้าหมายในชีวิตหรือสถานการณ์อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะแต่มันก็ยังมีการเติมเต็มกันในทุกๆวันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการเติมเต็มของคุณเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีความคาดหวังแหละเห็นไหมเอ่ย นะคะหกถ้วย ทั้งสองฝ่ายก็ค่อยๆเติมเต็มกันไป แล้วก็มีความคาดหวังแหละว่ามันจะต้องไปในทิศทางที่ดี การเข้ามาในชีวิตของกันและกันในครั้งนี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เข้ามาเพียงแค่ ให้ความหวังลมๆแล้งๆนะคะ มันมีเป้าหมาย มันมีปลายทางอย่างแน่นอน แต่อาจจะยังช้านิดนึงนะคะ หกดาบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่คุณจะเห็นว่า นะ ถ้าใครนัดกันในช่วงนี้นี่อาจจะบางทีมีเรื่องให้ได้หงุดหงิดใจนะคะ นัดไม่เป็นนัด ไม่เป็นไปตามแผนการที่เราวางเอาไว้ อาจจะมีการโดนยกเลิกนัดกระทันหัน มันเลยทำให้พอเราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็เริ่มมีความไม่มั่นใจแล้วว่า ถ้าเรายิ่งใครอยู่ไกลกันอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าอยู่ไกลกันอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ พอมันเริ่มรู้สึกไกลกัน มันก็อาจจะทำให้คุณมีความไม่มั่นใจว่า เออ ถ้ามันต้องอยู่ไกลกันแบบนี้ มันจะไปกันรอดไหม มันจะอะไรยังไงอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ห้าถ้วย ไฮก็ยังแอบมองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันยังไม่ได้จะจบ แล้วมันก็ยังไม่ได้จะชัดเจนในเร็ววันนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทั้งสองฝ่ายยังอยู่ในคอมฟอร์ตโซนอยู่ ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถลืมความผิดพลาดในอดีต ยังไม่สามารถให้อภัยตัวเองในการเปิดใจเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ ยังลืมสนใจในการ เอ่อ ในการให้ความสำคัญต่อกันและกันนะ แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงของ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาก็ยังมั่นใจแหละว่า เออ ลองเสี่ยงที่จะไปต่อ ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆพูดคุยกันไป ถามว่าเหนื่อยไหม ตัวคุณเองก็เหนื่อยๆแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้ กับการ กับการที่จะ เออ มันไม่ชัดเจนสักที มันเหมือนกับเราต้องประคับประคองเขาไป ทั้งทั้งที่เขาก็เจ็บอยู่หรือเปล่า หรือคุณอาจจะไปคุยกับคนที่เขาเนี่ยเพิ่งผ่านความผิดหวังมาก่อน เขาอาจจะมาคุยกับคุณในขณะที่คุณเพิ่งจบกับความรักนะคะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยกำลังประคองอีกคนหนึ่งที่ทั้งมีแผลในใจนะคะ มีแผลทางความรู้สึก บวกกับทั้งแบกความรู้สึก บางทีเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยหนักนะคะ มันถูกผูกมัดไปในหลายๆเรื่องเลยแหละแต่ไฮเชื่อว่าชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเนี่ยคุณรับมือไหวกับความสัมพันธ์อยู่แล้ว คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ The Sun คุณรับมือได้ คุณก็มีความสุข ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หวือหวาจนเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จัดการมันได้ เราก็มีปลายทาง เรามีเป้าหมายมากขึ้น เรามีความชัดเจนมากขึ้นกับสิ่งที่เรากำลังจะเดินไป เพราะฉะนั้นนะคะ ก็โฟกัสไปในส่วนของเป้าหมายคุณ ปัญหาใดที่มันจะทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจ มันเป็นปัจจัยภายนอก มันเป็นปัจจัยคนอื่น คนรักเก่าคุณ คนรักเก่าเขา หรือว่าใดๆก็ตาม ครอบครัวบริวารต่างๆ ที่ มันเป็นปัจจัยภายนอกก็อยากให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ จงมองข้ามมองผ่านกับสิ่งที่ทำให้คุณบั่นทอนจิตใจนะคะแล้วก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ โฟกัสแต่สิ่งดีๆ โฟกัสแต่กำลังใจ โฟกัสแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่น มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถไปได้แบบ สบายใจเลยอะค่ะ เพราะดวงคุณเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ดวงคุณมันปังอยู่แล้วในช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็เต็มที่กับชีวิตนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกๆท่าน สำหรับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอภัยหรือว่าในการทำนายยังไงนะคะ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ไฮจะอ่านในทุกๆคอมเมนต์เลย แต่บางทีมันอาจจะมีการตอบกลับช้าไปบ้าง ก็เดี๋ยวจะกดหัวใจเอาไว้เพื่อเป็นตัวบ่งบอกว่าให้อ่านคอมเมนต์แล้วนะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อส่งต่อพลังงานบวกๆนะคะ หรือว่าเอ่อคลิปดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ